สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะเราก็จะมาสอนคุณผู้ชมเราทุกๆคนได้ไปทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามในส่วนโปรไฟล์ IG ของตัวเองกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะเปิดการมองเห็นหรือว่าอยากให้มีฐานการติดตามเยอะๆขึ้น หรือว่าอยากให้เพิ่มผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ของ IG ตัวเองกัน ก็ลองให้มาดูและทำตามกันได้ไปง่ายกันได้เนาะโดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้เราได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์นี้กันเลยเดี๋ยวเราจะมีการเอาลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของคอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายหรือว่าคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้ เมื่อได้เข้ามากันแล้วในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะ โดยการกดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยโดยให้เราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อจะสมัครสมาชิกกันได้โดยการกรอกหัวข้อแล้วก็ข้อมูลกันแบบนี้ หรือใครมีบัญชี Google Gmail จะสมัครผ่านบัญชี Google ก็ให้คลิกที่ตรงด้านบนนี้ แล้วก็ทำการสมัครกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหรือสำหรับใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วจะกดลงชื่อเข้าใช้งานไปกดคลิกที่ตรงด้านล่างนี้ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปก็ได้เนาะก็จะง่ายๆประมาณนี้เลย แล้วก็ทีนี้เราจะได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลย โดยมีหัวข้อหมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาใช้งานและทำการ มียอดเงินที่อยู่ด้านบนนี้เนาะให้กับเราได้ไปทำการส่องเพื่อใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้ และถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะหมดกันไปแล้ว ก็ให้กดเข้ามากันก่อนได้เลยเนาะที่หน้าต่างตรงส่วนนี้เลยที่คำว่าเติมเงิน โดยการกดคลิกเข้ามาก็แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะเป็นแบบนี้ ให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อที่จะเติมเงินกันได้แบบง่ายๆและก็ทำการเลือกช่องทางกันก่อนได้เนาะในการเติมเงินแบบง่ายๆเลย โดยการกดที่เข้าไปที่ตรงช่องทางด้านนี้แล้วเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้กับเราได้เลือก ในการเติมเงินประมาณนี้3ช่องทางไม่ว่าจะสแกน QR Code จะ True Money Wallet หรือ Cryptocurrency หากพวกเรารู้จักและก็สะดวกช่องทางไหนเราเลือกกันไปได้เลยสำหรับในการเติมเงิน3ช่องทางนี้ หรือถ้าใครที่เติมเงินกันไปเสร็จแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์อยากที่จะย้อนกลับมาในตัวหน้าต่างแรกเพื่อที่จะใช้งานทำการเราก็สามารถที่จะทำการกันได้เนาะ ในวันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการใช้งาน ให้เราได้สามารถที่จะเลือกหัวข้อหมวดหมู่กันได้เลยเนาะอย่างในวันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตาม IG ให้กดคลิกเข้าไปกันเลยที่ตัวแพลตฟอร์มของ IG และก็เลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหัวข้อไหน เพิ่มผู้ติดตามก็จะเป็นอันแรกๆนี้อยู่แล้วเราจะมีหมวดหมู่หัวข้อได้เลือกแบบนี้กันเลยอย่างของเราก็จะขอเลือกเป็นอันที่2นี้สำหรับประกาศ30วันก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่นี้แล้วทีนี้ให้เลือกกันต่อที่ตรงบริการ บริการจะเปลี่ยนราคาให้เราได้เลือกแบบนี้ เราจะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไปได้เลย พอเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่และบริการกันแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาในส่วนของตัวโปรไฟล์ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยกดเข้าไปที่3จุดตรงด้านนี้เลย แล้วเขาได้มีให้คำว่าแชร์เนาะกดคลิกเข้าไปแล้วเขาได้มี copy link อยู่ตรงนี้เลยเรากดคัดมา พอเราได้ลิงก์ของตัวโปรไฟล์ IG กันแล้วแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อได้จะเอาลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้จัดจำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม พอเราได้วางทางลิงก์หรือว่าจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปเลยก็จะง่ายแค่นี้กันเอง พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้ทีนี้ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ และในคำสั่งซื้อสามารถที่จะให้เช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วย โดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้เลยที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยการได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลยเนาะให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะมาแจ้งดูออเดอร์ให้เราได้เข้ามาเพื่อที่จะเช็คดูออเดอร์สถานะกันได้แบบง่ายๆตัวออเดอร์เขามีการแจ้งบอกว่าเราดำเนินการหรือว่ากำลังดำเนินการ เราสามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันก่อนได้เนาะแบบง่ายๆเลยว่าตัวออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนกันบ้างแล้ว หรือถ้าใครที่เข้ามาเช็คดูแล้วตัวออเดอร์เกิดมีการยกเลิกหรือว่ามีสถานะขัดข้องมีปัญหายังไงจะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เนาะที่ส่วนตรงด้านนี้เลยที่คำว่าตั๋ว หากได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วในหน้าต่างตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกว่า ไม่ใช่อันนี้เนาะเขาจะมีหน้าต่างให้เราได้ทำการแจ้งหรือว่าทำการพิมพ์หัวข้อกันได้ไปง่ายโดยการพิมพ์หัวข้อหรือว่าข้อความถ้าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงอย่างที่ว่ากันไปก่อนหน้านี้เนาะแต่อาจจะพูดผิดกันไปบ้างเนาะถ้าเกิดมีปัญหาก็เข้ามาก็แล้วพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความหรือจะได้รูปภาพหรือก็ทำการกันไปได้เลยเพื่อจะได้แก้ปัญหาแอดมิน หรือใครที่ใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องใส่ซื้อสั่งซื้อตามปกติกันไปเราอยากจะลองย้อนไปดูยอดให้กดกลับมาดูที่ตัวโปรไฟล์ที่ตัวเองก็ได้นะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะ อย่างในตอนนี้เลยยอดของเดือนเต็มอยู่ที่8เรามาลองนี้หน้าจอดูพร้อมๆกันดีกว่าว่าตอนนี้จะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง เหมือนตอนนี้ยอดผู้ติดตามยังไม่ขึ้นมาทันทีเนาะเราก็อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเพราะในการสั่งซื้อบางทียอดเขาก็จะมีการทยอยขึ้นมาหรือแต่บางครั้งสั่งซื้อกันไปแล้วยอดเราอาจจะต้องรอเวลาสักครู่นึงแล้วเมื่อถึงเวลาค่ะจะขึ้นมากับเราครบทีเดียวในระหว่างนี้เราก็คอยดูหรือว่าคอยรอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนแต่ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรือไม่คลิปวิดีโอต้องยาวเกินไปเราก็จะตัดภาพไปให้ทันทียอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือที่สุดเลยก็แล้วกัน แล้วเราก็ได้ย้อนกลับกันมาจากเมื่อกี้เราที่ได้ทำการคุยกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดผู้ติดตามในส่วนโปรไฟล์ IG ของเราก็ได้ไปขึ้นมาจะเจ็บเป็นเทปแบบนี้กันแล้ว และก็แถมอีกขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากจะซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยเนาะอย่างเมื่อกี้ที่ทำการกันไปเขาก็มียอดผู้ติดตามอยู่ที่8เองพอต่อกันไป100ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น108ไปเทียบร้อยกันแล้วเนาะแล้วแถมอีกขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรยังไงเลยใครที่เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาทดลองใช้งานทำตามสามารถที่จะลองกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้เอาไว้ให้ในใต้คอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายเพื่อที่จะมาใช้งานได้ทำการตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหรือถ้าเข้าไปใช้งานทำตามแล้วสนใจหัวข้อเพิ่มเติมยังสามารถที่จะใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยกับในตัวของเว็บไซต์และสำหรับในคลิปของวันนี้ก็ไม่เป็นไรมากหากว่าพูดเร็วไปหรือพูดผิดตรงไหนไปบ้างก็ต้องขอโทษกันด้วยแต่ถ้าดูกันแล้วก็เข้าใจและดูจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ไม่เป็นแล้วสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณนะ